ดึงรากออกมาให้ได้นะครับเพื่ออะไรเพื่อให้ใบมันเดินนะครับ ปุ๋ยเฮียยิ่งปุ๋ยรองพื้นป้องกันไฟทอปธอร่ารากเน่าโคนเน่าเฮียยิ่งการันตี สวัสดีครับผม ครับวันนี้เราอยู่สวนทุเรียนอีกแล้ว หลังจากที่เราได้ ดอกชุดนี้มาครบหมดแล้วนะฮะ จะเป็นมะเขือพวงใหญ่แล้ว แล้วก็พ่นชุด ผสมเทียมไปแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับเราจะทำอะไรต่อไป นะฮะ อันดับแรกเลยนะครับ ทำใบก่อนดึงใบออกมาให้ได้นะครับ โดยอะไร นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันวิธีของผมนะครับเดี๋ยวไปดูชุดนี้ก่อนนะครับผมไปครับ นะฮะหลังจากที่เราได้นะครับทุเรียนชุดนี้นะฮะ เรียบร้อยแล้ว นะครับสิ่งแรกที่เราจะทำกันนะครับก็คือ นะฮะ ทำราก นี่นะครับ โดยที่เราจะใส่ตัวปุ๋ยเฮียยิ่งนะครับดึงรากออกมาให้ได้นะครับเพื่ออะไรเพื่อให้ใบมันเดินนะครับ แบบนี้นะครับให้ใบมันเดินออกมาให้ได้ นะครับ นี่เลย นะฮะ เนี่ยนะชุดไข่ไก่หางแย้นะครับมันจะได้ไม่ร่วงนะครับใบมันจะได้พอดีเสมอกันนะครับ นะฮะนี่ใบเราได้ออกมาแล้วนะครับ นี่ครับใบอ่อนเรา นะครับเราต้องเอามาให้ได้ให้เร็วนะครับ นี่ ชุดนี้มันมะเขือพวงใหญ่ไปหมดแล้วนะฮะ ก็ อีกประมาณ ไม่เกิน15วันก็น่าจะบานนะครับ20วัน15วันนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ต้องหาวิธีนะครับ เพื่อจะให้ ใบอ่อนเนี่ยมันรัดออกมาให้ได้ให้เร็วที่สุดนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราใช้ชุด ล้างสาร นะครับดึงใบจากทางร้านก็ได้นะครับทางส่วนทางดินเนี่ย เราจะใช้ตัว ปุ๋ยเฮียยิ่งนะครับสาดเข้าไปเลยนะครับ เพื่อให้รากมันเดินได้เร็วขึ้นนะครับ นี่ ก็ เกือบแล้วนะครับ ไม่เกิน15วันนะฮะ ไม่เกิน15วันก็น่าจะบานได้นะครับ ชุดผสมเทียมพ่นไปแล้วนะครับ ชุดลาดงลาดอก นะครับใส่เข้าไปนะครับ ชุดผสมเทียมเนี่ยมันจะมีทั้งเชื้อรานะครับดอก เพลี้ยไฟลายแดงนะครับผสมมาให้เสร็จเลย นะฮะใช้ไปแล้วไม่ต้องห่วงนะครับ นะครับ หลังจากนี้นะครับ เราต้องทำรากแล้วนะครับ เพื่อให้ใบมันออก นะครับ ให้ใบมันรัดให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อจะให้ได้ให้มันทันดอกนะครับ ให้มันทันชุด บาน หรือไข่ไก่นะครับ แล้วมันจะไม่รัดช่วงนั้น เราจะทำให้รัดช่วงนี้เลยนะครับ นะฮะโดยการใช้ทางดินนะครับ เอาทางดินก่อน ใช้ปุ๋ยให้ยิ่งนะครับ สาดโคนเข้าไปเลยนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยให้ยิ่งนะครับ แล้วก็ส่วนทางใบเนี่ยเราจะพ่น ตัวล้างสารเลยก็ได้นะครับ ชุดล้างสารของผมนะครับ มันจะช่วยเรื่องใบดึงใบให้เร็วนะครับ ให้ทันชุดนี้ให้ได้นะครับเผื่อนะครับว่า มันจะไม่ออกใบชุดที่เป็นไข่ไก่ แล้วมันจะร่วงเอานะครับ เราต้องทำตอนนี้เลยนะครับทำกันไปเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับพี่ยิ่งพาทัวร์วันนี้ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามสวัสดีครับผม